ของงานเพลงจบแบบเท่ๆยืนมือแม่นเขายืนเมาแม่นอาย และงานเพลงทักษะก็แม่นขอเรายิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินฮอตโก้โจยมนินทร์ มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี น้องหญิง สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี บอสโจ ยินดีเข้าสู่ช่องจำนาญ เอฟ ซี น้องหญิงนะครับ ก็คุยตามกระแสวันนี้นะครับ ก็มีประเด็นร้อนประเด็น ที่เป็นกระแสนะครับ ก็ประเด็นร้อนคือประเด็นของครูตุ้ยนะครับ ประเด็นของครูตุ้ยได้มาขอโทษ ขอขมาอีกรอบสองนะครับนะครับ ก็ทนต่อดราม่าหรือทัวร์ลงไม่ไหวนะครับ ก็เลยต้องมาชี้แจงเป็นระลอกที่สองนะครับ ก็มันเป็นความจริงนี่ครับ ผมก็เลย ผมทำคลิปไว้คลิปหนึ่งแล้วว่า เอฟ ซี ไม่ให้อภัย และทัวร์อาจจะลงอีกนะครับ ก็เป็นไปตามที่ผมพูดไว้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ไปซ้ำเติมหรอกครับ แต่อยากให้เขามาแก้ไขนะครับ และลบคลิป แล้วก็มาพูดด้วยความจริงใจว่าจะไม่ทำคลิปแบบนี้อีกนะครับ เพราะว่าในฐานะที่เราเป็นครูที่เป็นครูบาอาจารย์หรือสอนไอ้คนอื่นๆ สอนศิษย์หลายๆคนนะครับ ผมถึงบอกทุกครั้งนะครับที่ผมทำคลิปว่าคอนเทนต์ดีๆ กระแสดีๆ มีเยอะแยะนะครับ ไม่ต้องมาทำคอนเทนต์แบบนี้นะครับ แต่ว่า เอฟ ซี ที่โดนว่านะครับ ใครๆหลายคนนะที่เป็น เอฟ ซี เนี่ยนะครับ ไม่รู้จะให้อภัยหรือเปล่า แต่ส่วนมากถ้าเขามาออกมาขอโทษแล้วก็จริงใจพร้อมที่จะลบคลิปแล้วก็จะไม่ทำคอนเทนต์แบบนี้อีก ถ้าเขาจริงใจ ทุกคนก็พร้อมให้อภัยนะครับ ต้นเรื่องมันก็เกิดจาก ตัวเขาเองนะครับที่มาทำคอนเทนต์แบบลบๆครับ ครับ ผมถึง ทำคลิป ไว้ สองสาม ประเด็นตามที่เขา มา ทำคลิปออกมานะครับผมก็ทำ คลิปชี้แจงนะครับในฐานะที่เป็น เอฟ ซี ในหมอลำที่เขาไม่ได้เอ่ยถึงนะครับแต่มันก็ เป็นผลกระทบวงกว้างนะครับ ครับ ครับ เพราะว่าคนเราจิต สามัญสำนึก หรือ จริยธรรม ของ การที่ได้เรียกว่าเป็นครูเนี่ยต้องมีจรรยาบรรณมีจริยธรรมมีศีลธรรม นะครับ ก่อนที่จะ ทำอะไรขึ้นมาก็ต้องคิดและไตร่ตรองให้ดีนะครับ ไม่ใช่จะหวังเพียงแค่ ไอ้ ยอดวิว ยอดคนติดตาม นะครับยอดกดไลค์กดแชร์ หรือรายได้นะครับ เราทำคอนเทนต์อื่นๆที่ดีกว่านี้มันก็ มีเยอะแยะนะครับ ก็ผมถึงบอกให้ไปดูบอสโจไง ดูคลิป ดูคอนเทนต์จากหมอลำสาวน้อยเนี่ย ดูได้หลายคนนะครับ คอนเทนต์ดีๆ หรือยูทูบเบอร์หลายๆคนนะครับที่นำมา นำ ไอ เรื่องเล่าของวงสาวน้อยเนี่ย หรือน้องหญิงเนี่ยมา ไอ ประโคมข่าวหรือมาไอ แบบพูดเล่าสู่กันฟังในเรื่องที่ดีนะครับ มากระจายมากระ กระตีข่าวให้ โลกรับรู้ว่าวงสาวน้อยทุกวัน มีกระแสที่โด่งดังและมีแต่ คนอยากดูนะครับ มันเยอะแยะ และมีหลายอย่าง ที่ เราจะทำคอนเทนต์ นะครับ ไม่ใช่ว่าจะหยิบ มามา บูลลี่คนอื่นแล้วก็ทำให้ตัวเองดีมัน มันก็เป็นผลเร็วนะครับในโลกโซเชียลเนี่ยไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าจะไม่เป็นผล นะครับ มันเป็นผลอย่างรวดเร็วเลยนะครับ นะครับ ยิ่งกระแสแบบนี้ ยิ่งทำมาปุ๊บก็ได้รับผลเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกทุกครั้งนะครับ แล้วก็มาชี้แจงทุกครั้งว่า เอฟ ซี ของสาวน้อยนี่น่ารักกันทุกคนนะครับ นะครับ ก็เป็นอะไรที่ ถ้าเขาจริงใจจริงๆนะครับ แล้วก็สร้างสรรค์คลิป ที่เขาจะลงต่อๆไปเนี่ย โดยนำคลิปของวงสาวน้อยหรือใครก็ช่างในวงสาวน้อยเนี่ยมาไอ้เพิ่มพลังบวก หรือมาไอ้มาเล่าสู่กันฟังเนี่ย ไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะครับ เพิ่มพลังบวกให้กันและกัน มันก็จะเป็นการดีแล้วก็ เอฟ ซี ในวงสาวน้อยก็จะสนับสนุนครับ ท่านลองทำดูนะครับ ถ้าท่านท่านไม่เชื่อท่านลองทำดูนะครับ ท่านเอาไอ้ใครก็ได้นะครับ ในวงสาวน้อยเนี่ย หรืออยากอันนี้จริงๆก็น้องหญิงเนี่ยนะครับ ไปถ่ายมีเวลาถ้าหมอลำไปเล่นใกล้ๆบ้านนะครับ ก็ไปถ่ายแล้วเอามาพูดมาคุยมาเล่านะครับ ประเด็นในทางที่บวกเนี่ยนะครับ เราอย่าเอาประเด็นลบมามามาใส่แล้วก็มาช่วยกัน มีเป็นเกราะคุ้มกันนะครับนะครับ มาเล่าหลายๆช่องนะครับ ที่เขาหยิบยกออกมานะครับ ก็มีไอ้แฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยของน้องหญิงเนี่ยมาไอ้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาดูคลิปนะครับ ก็หลายๆคนนะครับที่ทำนะครับยูทูบเบอร์ตอนนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าแต่เฉพาะผมคนเดียวหรือเฉพาะในวงสาวน้อยเนี่ยนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ แต่อย่าไปดึงคลิปของแต่ละท่านมาถือถือถึงจะดึงมาก็ต้องขออนุญาตก่อนนะครับนะครับ ถ้าจะมาลงเนี่ยนะครับ ก็ให้เครดิตคลิปนั้นๆนะครับครับ ก็ลองทำดูนะครับนะครับ มันจะเป็นกระแสดีแล้วก็จะทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อย แล้วก็ เอฟ ซี อื่นๆ เดี๋ยวก็มาช่วยนะครับ ดูช่องของ แฟนของ ไอ้คำมอดของคุณเดชเนี่ยหรือคำมอดเนี่ยนะครับดูเป็นตัวอย่างเลยนะครับ ครับตอนนี้ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาครอบครัวของคำมอดพองคุณเดชนะครับทั้งนั้นเลยนะครับก็ไปดูได้นะครับว่าเขาทำแบบไหนทำอะไรยังไง ครับ เอฟ ซี ถึงมาสนับสนุน นะครับให้การช่วยเหลือ ไม่ว่าทางเงินทางสิ่งของอะไรต่างๆนะครับ ก็มีแต่คนมาช่วยเหลือทั้งนั้นเลยนะครับ นะครับก็ลองไปคิดไปทำดูนะครับ บอสโจถึงบอก ประจำว่า คิดดีทำดีสิ่งดีก็ตามมานะครับ นะครับ เรามาช่วยเป็น เอฟ ซี ที่ดีของสาวน้อยดีกว่านะครับ นะครับ แล้วสิ่งดีๆมันก็จะมาหาตัวเราเองนะครับเพราะว่าพลังของ เอฟ ซี สาวน้อย มันยิ่งใหญ่นะครับมันเยอะนะครับ สองล้านคนท่านคิดว่าน้อยๆหรอนะครับ คิดแค่ช่องเดียวเนี่ยสองล้านคนเนี่ย นะครับ ก็ลองไปคิดพิจารณาดูว่าเราจะทำคอนเทนต์ แบบไหนนะครับถึงจะ ไออยู่กับเรายั่งยืนนะครับไม่ใช่ว่าทำ แป๊บเดียวได้แป๊บเดียวแล้วก็หายแล้วก็โดน ไอ้ตำหนิ ติติงดีเขาไม่ฟ้องกลับนะครับ แล้วก็เขาไม่ ไอ้ทาง กระทรวง นะครับ แต่ไม่รู้จะโดนทันบนหรือเปล่าไม่รู้หรือเปล่านะครับ ก็ ไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้นนะครับแต่เขามาขอโทษอีก อีกรอบหนึ่งก็ ถ้าจริงใจนะครับ ก็น่าให้อภัยนะครับ นะครับ ครับ ผม ก็ทุกอย่างผมก็ทำคลิปไปหมดแล้วนะครับ มา ไอ้บอกให้ เลิกทำ แล้วก็ลบคลิป แค่นั้นเองประเด็นก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ แล้วก็มาขอโทษว่าจะไม่ทำอีกแค่นี้ นะครับ แล้วทุกคนก็ให้อภัย เอฟ ซี ทุกคนก็น่ารักอยู่แล้วนะครับ นะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ ขอบคุณครับ